เป็นอนุกรรมการ มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมเป็นอนุกรรมการ ผลิตการเกษตรในพื้นที่ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และศักยภาพพื้นที่ในลักษณะบูรณาการ ดินรณรงค์ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกส่งเสริมการปลูกพืชโดยใช้ปุ๋ยสดบำรุงดิน สำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี
เลย แต่เราไม่เคยไม่เคยคิดว่าเอ๊ะโรงสีเราเนี่ยตกลงข้าวเราเนี่ยขายขายที่ไหน เพราะตลอดเวลาเรามีโครงการต่างๆเหล่านี้ถูกกระทบอย่างมาก เพราะเราต้องมาคำนึงถึงว่าตลาดจริงๆของสระบุรีต้องคิดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตลาดนี่เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องเอาแค่ความนึกคิดเราหรือความชอบความคิดเลยว่า ถ้าเราทำอย่างนั้นได้มีการวางแผนมีการรู้รู้ล่วงหน้าพัฒนาที่ดินเขาก็จะบอกเราอยู่แล้วเขาวิเคราะห์ดินบอกเราอยู่แล้วว่าถ้ากินผักเนี่ย ขับถ่ายดีเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น กำไรขาดทุนต้องเป็นเรื่องตัวหลักนะครับ
เข้าไปรับมองกล้องครับมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยนะฮะถ่ายภาพจะได้เห็นหน้าหน้าเห็นหน้าเห็นตาเห็นต้นไม้นะครับเอาตัวแทนตัวแทนสมาชิกเข้ามาครับตัวแทนสมาชิกต้นหม่อนมันเบอรี่จากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติผู้แคร์มีพันปลาจากสำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี สาวมานั่นเลย มีแต่ทีมสาวสวยๆมาพรีเซนเตอร์ขอบคุณนะฮะขอบคุณ ซี พี เอส แล้วก็เจไฮนะที่อาหารสุนัขครับอยู่ด้านหลังเนี่ยแจกฟรีแจกฟรีนะครับ ดูไม่ดีแล้วก็แจกมันไม่ทั่วถึงอ่ะท่านท่านหมอมีอะไรบอก ไก่คนกินนะบอกแล้วไก่ทอด ซี พี เอส นะฮะไม่เป็นไรท่านให้น้ำมาแล้วเมล็ดพันธุ์ผักยังมีอยู่เมล็ดพันธุ์ผักยังมีอยู่พี่น้องเฉลิมพระเกียรติครับอย่าเพิ่งกลับนะที่มาท่านไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรผมไว้หมอตองผู้นำทีมงานจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายผู้การตลาดอะไรเนี่ยขอรายชื่อหน่อยได้ไหมหมอตอง เข้าไปรับสิ่งของต่างๆหรือจะซื้อบัตรชมภาพยนตร์อะไรแล้วแต่นะครับเราเข้าแถวเข้าด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่น้ำดื่มจาก ที พี ไอ โพลีนจำกัดนะครับมอบให้ในวันนี้โอ้โหอาหารอิ่มหนำสำราญผมว่าอาหารคงเหลือแน่ๆเลยเพราะว่าท่านทานไก่ทอดกันจานเบ้อเร่อเบ้อล่า <laughs> ที่ไม่เอ่ยน้ำเนี่ยไม่ใช่นะไม่มีรายชื่อ <laughs> ไม่มีรายชื่อนะครับน่าจะปศุสัตว์จังหวัดนะเออน่าจะมีอยู่ด้วยนะครับก็ครบนะหน่วยงานในสังกัดศูนย์หม่อนไหมเออเดี๋ยว หัวหน้าจะไหนจะว่าบัญชีครัวเรือนไปแล้วมันหมดนะฮะรับได้เลยนะครับรับได้เลยจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สระบุรีโอ้ยช่วงนี้นะหน่วยสองถุงปลานิลเอ้ยไม่ใช่ปลานิลตะเพียนขาวกับยี่สกนะฮะตะเพียนขาวกับยี่สกไก่ทอดไม่มีหมดนะการดูแลนะครับใช้เบ็ดอย่างเดียวก็ดีเนาะยาวข่ายยาวอวนยาวแหมานะฮะเราให้ท่านได้ให้เบ็ดนะฮะใช้เบ็ดนะครับเบ็ดตกปลาก็จะมี